ช่วงนี้เข้าใกล้ฤดูฝุ่นแล้ว เพื่อนๆมีเครื่องกรองอากาศกันหรือยังครับ สวัสดีครับ ผมต้นครับ ผมเป็นผู้ดูแลพื้นที่อยู่ที่กรุงเทพครับ อยู่แถวเทียนทะเล ช่วงนี้ผมมีความสนใจในการพิมพ์สามมิติมากเป็นพิเศษ แล้วก็ได้ลองซื้อเครื่องพิมพ์มาใช้สักระยะหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยได้ใช้งานตัวเครื่องพิมพ์ในการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของผม รวมถึงปัญหาในการทำงานต่างๆของผมด้วย ซึ่งผมคิดว่าถ้าหากว่าผมเจอปัญหาเหล่านี้แล้วสามารถแก้ไขมันได้ด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะสามารถแก้ไขปัญหาในแนวทางเดียวกันหรือประมาณนี้ได้นะครับครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับสำหรับช่วงนี้นะครับที่เข้าใกล้ฤดูฝุ่นแล้ว ผมก็เลยคิดว่าการที่เราเตรียมเครื่องกรองฝุ่นไว้ก็คงไม่ได้เสียหายมาก ประกอบกับช่วงนี้น้องชายของผมได้ไปทำห้องใหม่อีกห้องหนึ่งนะครับ เอาไว้เป็นห้องนอนของน้องชายผม ซึ่งห้องใหม่มักจะมาคู่กับฝุ่นที่ติดมาจากงานก่อสร้างเสมอ ผมก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าผมควรจะให้ของขวัญสักชิ้นหนึ่งก็ควรจะเป็นของขวัญที่ทำให้สุขภาพของเขาดีได้นะครับ ซึ่งเครื่องกรองฝุ่นก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะใช้ได้นานมากๆ โดยที่ถ้าหากว่าเราใช้งานมันอย่างถูกต้องนะครับ โอเค แต่เครื่องกรองฝุ่นของผมก็คงไม่ได้เป็นเครื่องกรองฝุ่นที่ดีมาก แต่ว่าแค่พอใช้งานในการกรองฝุ่นได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัวไส้กรองของผมใช้เป็นตัวไส้กรองของ Shopee นะครับ ซื้อมาจาก Shopee ผม search ไปว่าไส้กรองเสี่ยวมี่มันก็ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตัวไส้กรองอันนี้น่าจะเป็นขนาดมาตรฐานของร้านเขาแล้วครับ แล้วก็ตัวไส้กรองอันนี้ผมเอามาพันตัวฟิลเตอร์ เพื่อให้ตัวฝุ่นที่ถูกดูดขึ้นมา มันติดอยู่กับตัวไส้กรองก่อน เวลาที่เราเปลี่ยนตัวกรองก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเกินไป เราเปลี่ยนแค่ตัวผ้ากรองอย่างเดียวก็พอครับ อันนี้ผมพันไว้ สองชั้น เวลาที่เราเปลี่ยนตัวผ้าก็เปลี่ยนเอาตัวชั้นนอกออกทิ้งไป แล้วก็เอาตัวชั้นในออกมาอยู่ชั้นนอกแทน แล้วก็พันผ้าใหม่เข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไส้กรองของผมมันจะมีสองชั้นอีกอันหนึ่งก็คือตัวตัวกรองกลิ่นผมก็เอามาพันตัวไส้กรองอีกอันหนึ่งในส่วนของตัวพัดลมก็แค่นี้เลยครับ ใช้พัดลมดูดอากาศธรรมดายี่ห้อฮาตาริ อันนี้เป็นฮาตาริไซส์หกนิ้วนะครับ เวลาการใช้งานก็เราก็จะประกบกันไปแบบนี้เลยนะครับ หลักการไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับ แค่เราบังคับให้ตัวอากาศไหลผ่านตัวไส้กรองเพื่อออกไปในอีกทางหนึ่ง ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้อากาศที่ไหลผ่านไส้กรองไปก็จะถูกกรอง แล้วก็ปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมาในอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้จะใช้งบประมาณน้อยกว่าการซื้อเครื่องกรองจริงๆเยอะ แล้วก็ในจำนวนเงินเท่ากันอาจจะซื้อได้ถึง สาม หรือ สี่ เครื่องเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้สาเหตุที่เราจะต้องทำตัวอะแดปเตอร์ของมันขึ้นมานะครับ เพราะว่าไส้ไส้กรองบางรุ่น หรือว่าตัวพัดลมบางรุ่นนะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานกับตัวไส้กรองแบบนี้ทำให้บางทีใบพัดอาจจะใหญ่เกินไป ตัวหน้าตัดของพัดลมอาจจะใหญ่เกินไป หรือว่าตัวนี้อาจจะเล็กเกินไปทำให้ใบพัดมันไปขัดกันกับเจ้าตัวพัดลมนะครับ อีกทั้งต่อให้มันวางได้พอดีแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแนบกันได้สนิทขนาดนั้น หรือว่าวางได้พอดีขนาดนั้นนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ตัวใบพัดของตัวพัดลมเนี่ยครับไปติดอยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งของไส้กรอง แล้วทำให้ใบพัดมัน หมุนต่อไม่ได้ อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายหรือว่าเพลิงไหม้ได้นะครับ ในส่วนนี้อะแดปเตอร์ก็เลยมีความสำคัญขึ้นมา ดังนั้นเพื่อที่เราจะสามารถใช้งานมันได้อย่างปลอดภัย เราจึงจะต้องไปทำอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวของ Smart Plug นะครับ ตัว Smart Plug ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของตัวพัดลมกรองอากาศนะครับทำให้เราสามารถที่จะเปิดปิดมันในเวลาที่ต้องการ อย่างเช่น ให้เรากรองอากาศภายในห้องนอนตอนที่เราอยู่นอกบ้าน แล้วกลับมาถึงบ้านก็ให้ตัวพัดลมเนี่ยถูกปิดลง หรือว่าเราจะให้มันทำงาน สอง ชั่วโมง แล้วพัก หนึ่ง ชั่วโมง วนไปเรื่อยๆ ในช่วงกลางวัน เพื่อให้ตัวพัดลมไม่เกิดความร้อนสะสม แล้วทำให้อายุการใช้งานของพัดลมมันลดลงนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำงาน เราจะต้องไปเก็บเจ้าตัวมิติต่างๆ ของตัวพัดลม แล้วก็ตัวไส้กรอง เพื่อที่จะมาใช้ในการประกอบการออกแบบ ให้เราสามารถออกแบบได้อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน เราจะต้องเริ่มจากการเก็บตัวมิติของอุปกรณ์ทั้งสองชิ้นก่อนนะครับ ก็คือตัวไส้กรองที่มีตัวแผ่น HEPA พันไว้เรียบร้อย แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ โอเค วิธีการที่เราจะใช้ก็ง่ายมากเลยครับ คือดูดอากาศผ่านกรองก็เอามาวางประกบกัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าตัวอะแดปเตอร์ที่เราจะใช้ในการประกบเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เราจะต้องเก็บเจ้าตัวมิติของตัวไส้กรอง และมิติของตัวปากพัดลมนะครับ ให้ทั้งสองชิ้นเนี่ยมีความพอดีกัน แล้วก็มียกระดับสูงขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพื่อให้ใบพัดของตัวพัดลมมันไม่ไปชนกับตัวไส้กรองแล้วทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มจากการเก็บมิติก่อนนะ มีสองส่วนนะครับ ส่วนแรกเราจะเริ่มจากการเก็บตัวมิติของพัดลมก่อนนะ ตัวพัดลมรูปร่างพื้นฐานของเขาจะเป็นวงกลม แล้วก็รูปร่างของตัวขอบของเขาก็จะเป็นเว้าโค้งขึ้นมาจากด้านในขอบตัดและตามด้วยขอบเว้าสำหรับตัวมิติที่เราต้องเก็บนะครับของตัวพัดลมก็จะมีในสองสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นตรงนี้ขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางของตัววงพัดลม แล้วก็ในส่วนของตัวขอบด้านนอกนะครับ จะมีอยู่ สี่ ส่วนหลักก็คือความสูงโดยประมาณของตัวขอบด้านในตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความหนาของตัวขอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ความสูงและความกว้างของตัวขอบโค้งวงนอกนะครับ มีอยู่ สี่ ส่วน โอเค เรามาเริ่มจากการวัดขนาดขอบของตัววงกันเลยดีกว่าครับ ได้ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง มิล เราใช้ประมาณ สิบแปดจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิล แล้วก็ในส่วนของตัวความหนาของขอบตัดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ มิล ความสูงในแนวตั้งของขอบโค้งด้านนอกนะครับ จะอยู่ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ เราจะใช้ตัวความหนาในความสูง หนึ่ง เซนติเมตรกับด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ ในส่วนต่อมาก็คือเราจะวัดความกว้างของวงด้านนอกนี้นะครับ กะเอาคร่าวๆก็ได้นะครับ ประมาณ สิบ มิลนะครับ โอเค เราได้มิติของเจ้าตัวพัดลมมาแล้ว ในส่วนต่อมานะครับ ก็คือมิติของตัวเจ้าไส้กรองนะครับสำหรับไส้กรองอันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee search ไปว่าไส้กรองเสี่ยวมี่มันก็เป็นไส้กรองขนาด มาตรฐานที่เขามีขายกันทั่วไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะใช้ตัวไส้กรองยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ขนาดความกว้างของไส้กรองประมาณ ยี่สิบ เซน นี่คือมิติที่เราได้มานะครับ มิติของเจ้าตัวความกว้างของไส้กรองจะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวพัดลมของผมจะใช้เป็นยี่ห้อฮาตาริขนาด หก นิ้วนะครับ เพราะว่าตัวฐานของเขามันเป็นวงกลมพอดีครับ จะเป็นขนาด สิบแปดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิล แล้วก็ในส่วนของความกว้างขอบจะอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความสูงที่เราจะทำจะสูงที่ หนึ่ง เซน แล้วก็ความกว้างที่ หนึ่ง เซนนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ ตัวอะแดปเตอร์พัดลมกรองอากาศของเรามีแค่สองส่วนหลักก็คือตัวส่วนด้านล่างที่เป็นตัวตัวล็อกให้เข้ากับตัวกรองอากาศนะครับก็เป็นแค่ตัวฉากบางๆกั้นให้ล็อกกับตัวกรองอากาศได้แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นร่องลงไปตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะตรงนี้ มันก็จะเป็นร่องลงไปให้ล็อกเข้ากับตัวหน้าของพัดลมได้เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะนี่ตัวด้านล่างนี้ครับก็วางลงไปตรงนี้ ตัวฉากด้านล่างที่มันบางๆก็จะสามารถวางได้พอดีไม่สามารถขยับไปไหนได้ นี้นะครับแล้วก็ด้านบน เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงหน้าพัดลมมันจะมีตัวเหลี่ยมๆแหลมๆตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเราออกแบบตัว ร่องตรงนี้มาให้พอดีกันกับตัว รูของไอตัวแหลมๆของพัดลมพอดีนะครับ นี่พอเวลาเราวางไปมันก็จะวางได้พอดี นี่ เวลาขยับมันก็ไม่สามารถขยับไปไหนได้นะครับไม่เลื่อนไปไหนพัดลมไม่ตกท้องช้างแน่นอนไม่ตกร่องแน่นอน แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมไปตัดเจ้าตัวโมเดลนี้มา ตัดเจ้าตัวนี้ออกมาให้เหลือบางที่สุดเพื่อเอามาใช้วางตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ วางฐานเพื่อป้องกันไม่ให้ตัว ฟิลเตอร์กรองฝุ่นของเรามันสัมผัสกับพื้นโดยตรงให้มันไม่สกปรกนะครับ นี่ก็สามารถสวมเข้าได้พอดี เวลาวางพื้นมันก็จะไม่สัมผัสกับพื้นตรงๆเนาะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ วันนะครับ หลังจากที่ผมเอาตัวอะแดปเตอร์ให้น้องชายไป เอ่อ เมื่อใช้ร่วมกับเจ้าตัว Smart Plug ของ Tapo นะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวเครื่องกรองฝุ่นแบบ smart เครื่องกรองฝุ่นทันที เพราะว่าเราสามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดได้ สามารถที่จะเปิดปิดตอนอยู่นอกบ้านได้ หรือว่าให้เปิดปิดเฉพาะเจาะจงในเวลาที่เราต้องการได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริง ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจที่จะทำเครื่องกรองฝุ่นอัตโนมัติอย่างที่ผมทำก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับ ผมขอยืนยันแล้วว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบคลิปนะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมทำจะสามารถช่วยให้เพื่อนๆสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตของเพื่อนๆได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ